สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บิ่มก็จะมาลองเป็นผู้เล่นใหม่นะ ดูซิจะมีใครเล่นกับเราไหม อ่าเจอแล้วคนนี้เขาถามว่าจะเล่นด้วยไหมนะคะ ตอนนี้นะคะ บิ่มก็อยู่ในห้องกับเขาแล้วนะ มาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไง <laughs> อ่าไม่มีท่านะคะปรบมือ ตอนนี้เราก็เริ่มโดดร่มลงมาแล้วนะคะ เขาพาเรามาที่วงสีฟ้านะคะ ซึ่งตรงวงนี้น่าจะของเยอะที่สุดใช่ไหมคะ อ่าเขาขี่รถแมคลาเรนมาอวดด้วยฮะทุกคน ไปกับเขาดีกว่าค่ะ ขี่มาแค่นี้หรอ <laughs> แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึงจุดจุดนี้ฮะ จุดจุดที่เราเจอถังนะคะด้วยความที่เราเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมคะ เราก็จะไม่รู้วิธีเอาถังออกใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่ช่วยด้วยนะ เขาก็ยืนหัวเราะทุกคน <laughs> แกล้งเราใช่ไหม ต้องเนียนนะคะ แบบปลอมเป็นผู้เล่นใหม่อะไรงี้ ต้องแบบเนียนๆหน่อยยิงไม่ค่อยโดน ปกติก็ยิงไม่โดนอยู่แล้ว เอิมแล้วก็เป็น เด็กสาวติดถังนะคะถังออกไม่เป็นแล้วก็ปืน แบบยิงไกลๆสองกระบอกนะคะ ไม่มีปืนชาร์จนะคะ นี่คือ สุดยอดแล้วของผู้เล่นใหม่นะคะ <laughs> ต่อจากนี้นะคะ NuBim ก็เป็นถังทั้งเกมเลยนะคะ ไปดูกันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเราเจอคนแล้วนะคะ แต่ว่าเรายิงไม่โดนอยู่ดีค่ะ เพื่อนเขาก็จัดการไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เพื่อนน่าจะได้หลายคิวแล้วนะคะ ตอนสุดท้ายบิ่มโดนยิงถังแตกไปนะคะ ใกล้ชนะแล้วค่ะใกล้แล้ว เย้ ที่หนึ่งฮะ ขอบคุณนะคะที่มาดูไม่มีอะไรเลยนะคะ เผื่อทุกคนคิดถึงก็เลยทำคลิปลงมา ขอบคุณนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน เอ่อ พยายามอย่าออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่า ไวรัสช่วงนี้มันน่ากลัว อยู่ในบ้านนะ